สวัสดีค่ะ JT โยวันสวัสดีค่ะวันนี้มาพอกับแนวยกมันของช่างนบนะคะมื้อนี้
ดันกันลงครับ สายไฟเด้อ
ของ ลูกค้า โอ้ สายไฟ
ลงลงครับ เยก
ค่ะเป็นของลูกค้าอุดรค่ะ
เยก เยก เยก
อำเภอโอ้ยโอ้ของ อำเภอกุมภวาปีนะคะ ค่ะเป็นของรถของจอห์นเดียเนาะค่ะเนาะ 5040D เนาะค่ะ
ครับยกเลย
เป็นรุ่นใหม่รุ่น
เอาพาไปใส่
นี่เลยค่ะ
ยกเลยเดี๋ยวอย่างพ่อโลก
อันนี้ยกเบิ่งความสูงก่อนเนาะค่ะเนาะ
ดูความสูง ยกได้ครับ
ได้อีกค่ะได้อีก ค่ะระดับความสูงของรถนะคะโอเคป่ะค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะความสูง จะว่า
แล้วเอาสิทดสอบระบบปลดว่าปลดง่ายบ่
นั่นแล้วอันนี้
ทีมงานเอาขามาใส่ครับ
นี่
ร้อยไว้จะเข้า
เอาอันนี้ได้ป่ะนี่
มันมีล้ออยู่หันอยู่ ทดสอบไอ้ระบบปลดซื่อ
เป็นรถของจอห์นเดียค่ะเป็นลูกค้า บ้านนี้ยังกว่าค่ะบ้านนี้ บ้านเราหมากจันเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าอุดรอีกแล้วนะคะวันนี้จอห์นเดียแตกนะคะวันนี้ เป็นของลูกค้าจอห์นเดียนะคะบ้านเราหมากจันค่ะ
บ้านยังก่อน
บ้านเราหมากจัน
นี่ครับ อุดรธานีบ้านร่องบากจันครับ
ความสูงนี่สูงคักแล้วมั้งค่ะ
ความสูง ผมใจว่าครับ
ราคา20,000ค่ะราคา20,000นะคะผู้ใดสนใจติดต่อได้ค่ะ0933346791ค่ะ อันนี้ทดสอบระบบปลดนะคะ เฮ็ดจริงใส่ได้จริงเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้ค่ะ มันเบา
ต่อครับ ลงมาหาหนักไป ลงมาอีกครับ
นี่แล้วมีแต่โค้ง
ว่ารถมา
มันเบามันเบา นี่นี่นี่ นี่ นี่ล่อดีเลยนี่
เอาจับท้ายไว้
ขี้เข็บว่าซะ แนวทดลองเนาะค่ะเนาะ ตามภาษาไทบ้านค่ะ อันนี้อยากทดลองให้เพิ่นเบิ่ง
ไม่
ไม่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 
รถ เดี๋ยว
ค่ะและไอ้ คลิปสดๆค่ะกับสิมีอันของกันแน่จักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้คลิปสดเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะนี่เป็นล้อเหล็กเนาะค่ะนี่
อ๋อยกสูงมาได้เนี่ยเพราะว่ามันโค้ง
เอาล้อเหล็กเนาะค่ะแต่นั้นมันเบาโพดมันปลดบ่ลงค่ะ ว่าเราต้องใส่หนัก มา ไปบอกเพื่อนว่าอย่าให้เพื่อนยกสูงมันสิเด้ง
ลองทดสอบเบิ้ง การเรียนเขาสองวันเขาต้อง น้ำฝนเนาะ
ค่ะกดได้เนาะค่ะเนาะ
ครับมันมีน้ำหนักมันจะลง เบาเพราะว่าเขาใส่สปริงเพียไว้มันแข็งเอามันตีนักเที่ยว ดีใจนะครับเนาะ โอเคครับครับฝากกดไลค์
ค่ะเรียบร้อยค่ะ ผู้ใดสนใจติดต่อได้นะคะ เบอร์ช่างนบนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ 0933346791 ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ